เพลงพายงัด
เสียงคลื่นมันสาดมันสาด พายงัดเดียวเรือก็ลม ฝนพรำละฟ้ารำระงม ฝนพรำละฟ้ารำระงมเดี๋ยวเรือก็ลมพายงัดพายงัด น้องสาวแวะคุยกันก่อนอย่าทำแสนงอนเพราะลมคลื่นจัด จอดก่อนเถิดแม่คนสวย จอดก่อนเถิดแม่คนสวย พี่ขอไปด้วยแล้วพี่จะช่วยพายงาน